ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น 5 ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมในคลิป Deck Profile วันนี้ก็เป็น Deck Profile clan หนึ่งที่น้องๆร้องขอกันเข้ามาค่อนข้างมากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับกับ
ร้องเลยเหรอ
ต้องร้องขอเลย
ร้องยังไงบ้าง
นะครับ พี่ผมอยากได้นี่โอเค
อ๋อ
นะครับนะก็เป็น Deck Profile ของ clan Gear Oracle
Gear Chronicle พอเถอะ
นะครับ โอเคนะครับกับสายเป็นไม่อยากบอกสายมันยังไม่มีสาย
อืม
เป็นสาย
เอาเป็นว่าเป็น
GBT-02
เออนั่นแหละ
โอเคนะครับนะก็เป็นสายที่ของตอนนี้ออกครบแล้วในชุดของมันในช่วงนี้นะครับนะเราจะจัดเป็น
อืม
deck ให้น้องๆดูก่อนอื่นอย่างที่บอกกันทุกคลิปนะครับว่าการจัด deck ไม่มีผิดไม่มีถูกครับผมนะการจัด deck คือการจัด deck ที่ถนัดและนิดเล่นแล้วเป็นไงมั่ง
ก็ใช้ได้นะ
โอเคนะครับผมในตอนนี้นะครับนะ
ถือว่าใช้ได้เลย ครับ
โอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่าตัวเริ่มนะครับก็จะเป็นนกเหล็กตัวสีทอง
นกเลยอ่ะเริ่มมาก็นกแล้วอ่ะ
นะครับ มีความสามารถคือ auto เป็น Forerunner ก่อน
อืม ครับ
และมีความสามารถยังเป็น auto เหมือนกันนะครับในช่อง rear guard นะครับ gen break 1นะครับถ้ามีการ์ดฝั่งตรงข้ามนะครับกลับเข้าใต้กองด้วยผลของเอฟเฟกต์นะครับผมของเรามันจะบวก
อืม
5,000 เลยนะครับเพราะว่ามันยืน 4,000 กลายเป็น 9,000 เลยนั่นเอง
เห็นหนึ่งตัวบวก5,000
ใช่ถ้าเป็น2ตัวก็บวก
หมื่นสามตัวล่ะ
10,000 นะครับ 15,000 พอแล้ว
สี่ตัว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
<laughs> เอาแล้ว
โอเคสำหรับ trigger ในชุดนี้นะครับนะ trigger ก็จะใส่ง่ายๆนะครับก็จะเป็น critical trigger นะผม4ใบคีอันนี้ก็มีความสามารถที่เล่นกับโคโนเจ็ตนะครับ
อืม
ที่มีความสามารถคือถ้าอยู่เนี้ยอยู่ใน rear guard นะครับและถ้า vanguard เราเป็นโคโนเจ็ตพอมันสั่งตีปุ๊บสามารถเอามันเข้า soul และจั่วการ์ด1ใบแล้วโคโนเจ็ตจะบวก 5,000 ด้วยนั่นเองนะครับเป็นการเปลี่ยนมือต่อมา
อืม แล้วก็เติมโซ
ใช่นะครับผมต่อมาก็จะเป็น draw trigger นะผมโอ้โห trigger ชุดนี้มีเทคเกือบทุกตัวเลยนะครับนะ draw trigger จะมี text คือเข้า soul บวก 3,000 ให้กับ unit 1ตัวนะครับ
อืมเป็น trigger จาก GTD
ใช่ อันนี้ต่อมาเป็น stand trigger ครับอันนี้เป็น
ครับ
stand ของใหม่จากชุด GBT-02 นะครับ
GBT
ไอ้ stand ตัวนี้จะมีความสามารถคล้ายๆของคางเงโร่เลย คางเงโร่คืออาจจะมี text ว่า gen break 1ถ้าฝั่งตรงข้ามถูกเผาใช่ไหมแล้วก็เอาเลือก
อืม
unit 1ตัวบวก10,000แล้วก็เอาเนี้ยโปะ top deck และสับ deck อันนี้เช่นกันครับ ถ้ามี rear guard ฝั่งตรงข้ามถูกเตะเข้าใต้กองการ์ดด้วยความสามารถของ skill ของเราต่างๆ
นะฮะ
สามารถบวกพลัง 10,000 ให้ rear guard เราได้1ตัวนะครับให้
อืม
unit เราได้1ตัว
อือฮึ
นะครับแล้วโปะ top deck ก็สับก็คือเป็น stand วนนั่นเองนะครับก็
อ่าฮะ
เทคค่อนข้างร้ายแรง สุดท้ายก็ heal trigger ครับนะ ก็ไม่มีเทคไม่มีอะไรเนาะ ทั้งหมดเป็นเสถียรนะครับ จะเห็นว่า trigger ทุกใบติดเทคหมดเลยนะครับนะ
ครับ เทคแต่ละอันนี่รู้สึกเหมือนจะมาจากหลายๆ clan เลยนะเนี่ย
ใช่ ขโมยเข้ามา โอเค นะครับ มาที่เกรด1นะครับ เกรด1ก็จะมีเกียร์วูฟนะครับผม2 ใบอันนี้จะเมื่อเห็นฝั่งตรงข้ามถูกเตะเข้ากลับใต้กองปุ๊บมันจะบวก
ครับ อืม
3,000 ไปเรื่อยๆนั่นเองคล้ายๆบูโน่นะครับนะ
ตามจำนวน
ใช่ แต่อันนี้มันติด gen break เหมือนกัน
ครับ
นะครับ อ่ะตัวต่อมาเทคคล้ายๆเกียร์วูฟครับติด gen break เหมือนกัน แต่ว่าอยู่ในนี้มันเตะเห็นเตะปุ๊บมันจะบวก
อืม
5,000 เลย
อืม
เท่ากับว่าถ้าเห็นใบหนึ่งก็ขึ้นเป็นบวก 5,000 ขึ้นเป็น 11,000 เลยเอาไปตีหรือไป boost ก็ได้นะครับนะเพราะว่าไอ้เกียร์วูฟเนี่ยมันยืน 7,000 นี่มันยืน 6,000 นะครับแต่เราใส่มาเพื่อให้มัน
อืม
boost ได้แรงขึ้นหรือว่าเพื่อโจมตีหรืออะไรก็ตาม เพราะว่าอันเนี้ยถ้าจริงๆเตะครั้งเดียวมันก็บวก10,000ไงมันอาจจะ boost ได้ดีกว่านี่11,000นะครับเพราะว่าถ้า
ครับ
ride ต้นเกมเป็น 6,000 นี่กรี๊ดเหมือนกันนะต่อมาทิ้งไตผม4ใบนะครับนะโอเคสุดท้ายก็เป็น PGG ครับนะดีสุดแล้วครับไว้หงาย dam นะครับ4ใบตามนี้นะครับทั้งหมด14ใบอ่ะขออนุญาตให้แปะเก็บแป๊บนึงนะครับ
จะใส่ควินวอลก็เกรงใจ
อย่าเลยเดี๋ยว deck out นะครับต่อมาที่เกรด2ครับเกรด2ก็มีตัวรับ boost นะครับนะเมื่ออยู่ในโจมตี vanguard gen break 1 counter blast 1นะครับนะเลือกกะ rear guard ฝั่งให้เป็นเกรด2หรือต่ำกว่านะครับเตะกลับใต้กอง1ใบก็ทำให้เทคพวกนั้นเกิดได้เช่นกันนะครับ
อืม อ่าฮะ
ตัวต่อมาผมกับตัวนี้เลยนะครับนะ unit เนี้ยนะครับขออนุญาตอ่านเพื่อความกระจ่างชัดนะครับนะมีความสามารถคือ auto gen break 1 counter blast 1 soul blast 1เมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard นะครับถ้า van คุณเป็นเกรด3หรือสูงกว่าที่ชื่อว่าโคโนเจ็ต
โคโนเจ็ต
นะครับผมนะ ในชื่อนะครับสามารถจ่ายค่า cost เลือก rear guard เกรด2หรือต่ำกว่าของคู่แข่ง1ใบนะครับแล้วก็เตะใบนั้นนะครับเข้าใต้ deck ก็คือลงแล้วเตะเลยนะครับแล้วก็มันจะบวก
ใช่
2,000 จนจบ turn ด้วยเท่ากับว่ามันทำให้มันตัวเองตี 11,000 ได้นั่นเองนะครับนะถ้าเห็นในหนังรู้สึกว่าไอ้เจ้าโคโน่จะไปเล่นกับไอ้เฟสเรเดอร์
อืม อืม
แล้วก็เปลี่ยนจากเกรด2เป็นเปลี่ยนจากเกรด1เป็นเกรด2แล้วตรงมาเตะอะไรอย่างเงี้ยเป็น
อ๋อ
combo ของเขานะครับนะทั้งหมด3ใบเช่นกัน
นี่ผมไม่ไปดูอนิเมะมาใช่ไหมเนี่ย
ใช่นะครับตัวต่อมาครับผมอันนี้เทคง่ายๆเลยนะครับเป็นเทคในช่อง
ครับ
van ช่อง rear ก็ได้ครับเมื่อโจมตี hit vanguard หงาย dam 1นะครับ
เขาบอกเทคโบราณ
ใช่แล้วก็สุดท้ายก็เป็นตัวนี้นะครับนะ ที่มีความสามารถคือ auto gen break 1นะครับผมนะแล้วก็มี
ครับ
skill counter blast 1นะถ้าฝั่งตรงข้ามอ่ะมีการถูกเตะจากเอฟเฟกของเราเข้าใต้กองการ์ดปุ๊บนะครับ
ครับ
สามารถจ่ายค่า cost ตัวนี้ได้ถ้าจ่ายปุ๊บนะครับฝั่งตรงข้ามไม่สามารถ call การ์ดเกรดอะไรวะเกรด1เกรด0หรือเกรด1เกรด0นะครับผม
อืมส่วนห้ามกาด
ลงมากาดจากมือได้นั่นเองก็ทำกับว่ามันทำให้ศูนย์ห้ามการ์ดได้และตัวนี้ก็มีข้อดีอย่างหนึ่งคือมันติด resist นะครับผมนะโอเคไม่ตกเป็นเป้าหมายของการ
อืม
retire นะครับนะ
การล็อกหรืออะไรก็แล้วแต่
การล็อกเลยต่างๆโอเคอ่ะทั้งหมดก็11ใบเนาะ
ครับ
3 6 7 8 9 10 11โอเคนะครับก็เสถียร standard ตามที่พวกเราเล่น อ่ะสุดท้ายของเกรด3นะครับก่อนจะถึง stride ก็จะมีโคโนเจ็ตครับ
อืม
4ใบนะครับที่ stride ทับสามารถ counter blast 1เตะ rear guard ฝั่งข้ามกับได้1ใบแล้วก็จะมี text gen break 2ครับเมื่อมีโจมตีไปบวก 5,000 และเกรด1ห้ามการ์ดนั่นเอง
อืม
นะครับแล้วก็ ตัวใหม่ของเราครับนะโคลอซัสนะครับนะขออนุญาตอ่านนะครับผมนะ unit นี้ จะมี skill คืออันแรกเป็น active ในช่อง vanguard one per turn นะครับ1ครั้งต่อ1 turn เลือกเก็บ rear guard เกรด0ของคุณ1ใบนะครับผมและนำไปวางไว้ใต้กองการ์ดคุณค้นหา rear guard เกรด3จากกองการ์ดคุณไม่เกิน1ใบ call ลงช่อง rear guard และ unit นั้นบวก 5,000 จนจบ turn
เป็นเทคเจนเบรกหนึ่ง
ถ้าใน ใช่แต่ถ้าสมมติใน turn นั้นเราไม่สามารถ stride ได้เนี่ยเก็บเกรด0กลายเป็นเกรด3เลยนะก็เรียกว่ามีตัวตีนะครับนะก็
เอาสไตล์เอาสไตเอ้ยเอา trigger กลับกอง
ใช่แล้วก็เผื่อมันกรณีในการเผื่อว่าเรา
เออ
stride ไม่ได้
ครับ
นะครับนั่นก็โอเค แล้วก็มี text ล่างครับเป็น auto นะครับ counter blast 1 soul blast 1เมื่อเข้าสู่ช่อง vanguard นะครับสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายค่า cost เลือก rear guard ฝั่งตรงข้ามที่เป็นเกรด1หรือต่ำกว่ากลับเข้าใต้กองการ์ดคือเตะเกรด1หรือต่ำกว่านั่นเองทั้งหมด8ใบครับอย่างละ4นะครับผม
เผื่อขึ้นเกรดสามช้าอะไรเงี้ยก็พอใช้ได้อยู่เก็บตัวเริ่มเขา
ใช่ โอเค มาถึง stride นะครับ stride แรกจะเป็นม้านะครับเพกาซัสของเราที่มีความสามารถคือถ้ามัน
ครับ อืม
stride มาและฮาชื่อว่าโคโนเจ็ตนะครับนะสามารถเอา
ครับ
rear guard เขาทุกใบของฝั่งตรงข้ามเนี่ยกลับเข้าใต้กองไปหมดเลยนะครับแล้วก็ฝั่งตรงข้ามสามารถเปิดการ์ดจาก
อืม
top deck นะครับตามจำนวนที่เตะกลับเข้าใต้กองนั้น call ลง rear guard ได้นั่นเองอันนี้ต้องระวังหน่อยมาเล่นกับโคลอซัสไม่ได้นะครับนะแต่ว่า
ใช่เล่นกับโคโน่อย่างเดียว
ถ้าเราเล่นเป็นโคลอซัสก็แนะนำตัวนี้ครับเฟดเรเดอร์นะครับผมนะนี่ใส่ไว้ใบเดียวพอนะครับมีความสามารถคือ Active ในช่อง Vanguard นะครับ one per turn นะครับผมนะ สามารถเก็บการ์ดเรา1ใบการ์ดเรานั้น1ใบนะครับกลับเข้าใต้
อืม
deck นะครับแล้วก็หาการ์ดที่เกรดมากกว่า rear guard ใบนั้น
ครับ
นะครับ call ลงมาแทนได้ก็คือเปลี่ยนเกรดของมันนั่นเองนะครับแล้วมันก็จะบวก
อืม
3,000 ตามจำนวนการ์ดใน G Zone ที่หงายหน้าอยู่ให้จำนวนตาม unit ของเราด้วยนะครับก็อันนี้อาจจะใช้ต้นเกมนะครับนะกันโคลอซัสขึ้นเป็น
ครับ
van เฉยๆ
สไตล์แรกก็ได้สไตล์ท้ายๆก็ดี
ใช่นะครับ อ่ะสุดท้ายก็จะเป็น Ragnarok นะครับที่มีความสามารถคือถ้ามัน stride เป็นครั้งที่2 นะครับนะ
อืม
counter blast 1ตอนมันตีนะครับหงายตัวเอง
หงายตัวเอง
พอหงายตัวเองปุ๊บนะครับตอนทำให้ศูนย์ห้ามการ์ดแล้วมี1 cri นั่นเองแต่จริงๆ stride ไปครั้งแรกก็ได้ครับแต่ไม่ได้ cri
อืม
นะครับโอเคทั้งหมด8ใบตามนี้อ่ะ
ครับ
มาถึงวิธีเล่นนะครับผมนะวิธีเล่นก็ครั้งนี้มันจะ แตกต่างจากครั้งที่แล้วพอสมควรนะครับโอเคอ่ะเราก็จะ ride เป็นปกตินะครับผมนะก็ เล่นไปตามปกติเลยครับอ่ะแต่ทีเนี้ยเราจะไหลเจ้านกเนี่ยออกข้าง
อืม
ด้วยเหตุผล108,900อะไรคือมันมา boost หลัง van ก็เท่านั้นแหละ นะครับนะแล้วเราพอถ้าสมมติเราเริ่มก่อนเนี้ยในช่วงที่เรา ride เป็นเกรด2ก็จะลงมาอย่างนี้ปุ๊บ ดันขึ้นไปนะครับพี่จะแบบเล่นดีๆเลยนะ combo เวอร์ๆหน่อยอ่ะ ลงมาตรงนี้นะครับ อันเนี้ยจริงๆคือให้ลงดักไว้ก่อนครับจริงๆมันคือตัวหน้ามันมีโอกาสตีตายสูงนะครับน้องๆว่าพี่ได้ stand มา stand 4,000 ขึ้นมาเป็น 9,000 ตียากอีกนะครับต้องเข้าใจนิดนึงว่าไม่ได้หวังผลกันตอนต้นเกมขนาดนั้น นะครับ
เอามาล่อเป้าเฉยๆออกแนวล่อเป้า
มาล่อเป้าเฉยๆนะครับนะจริงๆจะออกมาอย่างนี้ก็ได้ครับนะ
อืม
แต่ว่ามันก็ดูไร้ประโยชน์แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันยังตีได้มันยังขึ้นหมื่นนะครับให้ตีเล่นโอเคในถ้าถึงช่วงเกรด3นะครับผมนะเราก็จะ
แล้วแต่เราจะเล่น อือฮึ
ride เป็นโคโนเจตจริงๆ deck มันจะเล่นเกรด2แทบไม่ได้เลยนะครับนะนี่จะข้ามไปเกรด3เลยนะครับใน turn ที่เราสามารถ stride ได้เนี่ยนะครับเราก็อาจจะวางอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับพอเรา stride ได้เสร็จปุ๊บนะครับถ้าฝั่งตรงข้ามมี rear guard สัก จริงๆมีใบเดียวก็ peak แล้วแหละ
อืม
แต่ถ้าสมมติมี rear guard มากกว่า1ใบหรืออะไรก็ตามของเขาเรา stride มาปุ๊บใช้ม้าเตะกวาดไปหมดเลยครับตามจำนวนเขาทั้งหมดเท่ากับว่าถ้าสมมติฝั่งตรงข้ามมี rear guard เต็มสนามอย่างเงี้ย
อืม
โดนม้าเตะทีนึง2ตัวนี้บวกตัวละ 25,000 ครับ นะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ต้อง อะไรอ่ะ
อยู่ในสนามก่อน
อยู่ในสนามก่อน
นะครับนะ
ไม่ใช่ว่า stride ปุ๊บแล้วค่อยมาลงทีหลังบวกไม่ได้ไม่นับ
ไม่ได้ แล้วก็ทีนี้ปุ๊บอ่ะเตะไป5ใบสมมติเตะไป5ใบก่อน
อืม
นะครับแล้วเราอาจจะเตะตัวจำเป็นเขาอีกหนึ่งสักหนึ่งตัวด้วย skill ของฐานก็ยังได้เพราะมันเกิด
อืม
phase เดียวกันก็เท่ากับว่าตัวหน้าและตัวหลังบวกไปถึง
ใช่ หกหกรอบเลยนะ
30,000 นะได้นะครับตัวก็บวกตัวละ30,000อ่ะนี่ 60,000กว่าเนี่ยโอ้ยแค่นี้ก็กรี๊ดแล้วนะครับนะและเราอาจจะมีตัวช่วยเพื่อความแรงนะครับโอ้เน้นสะใจอย่างเดียวเลย
อืม
<laughs> นะครับ
บ้าบอ
นะเพราะว่าจริงๆไอ้เนี่ยมันเตะหมุนเขาเรียกว่าเตะให้มันเป็นอะไรนะให้
อืม
มันเปลี่ยนตัวเขาเฉยๆอ่ะ
เปลี่ยนสนามอ่ะ
เปลี่ยนสนามเขาเฉยๆมันเป็นตัวเตะให้มันหมุนสนามเขาเฉยๆเตะ burn สนามเล่นอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะสมมติอันนี้บวกไปแล้วตัว 30,000เรามี
อืม
stand ครับ
ครับ
ถ้าแบบบ้าบอเลยก็ <laughs> เอาเนตี 34,000 vanguard
โอ้ยไม่สะใจบูทไปด้วยเลย
ไม่
ค่อยไปวัด trigger เอา
มันก็เวอร์ไปอาจจะเป็นอย่างนี้ก็เบาๆก็อาจจะเป็นอย่างนี้
เออ
34,000 vanguard แต่ถ้าน้องๆแบบอยากเห็นผลอยากแรงกว่าเดิมอะไรอย่างนี้แนะนำเอาข้างนี้ตีแล้วเตะอีกทีหนึ่ง
อืม
นะครับนะน้องๆอาจจะตีอย่างนี้แล้วเตะแต่ว่าไอ้ช็อตเนี้ยมันจะเปลือง dam นิดนึงอย่างนี้ก็กันง่ายๆ34,000 34,000 van แล้วก็ boost ไปด้วยก็ได้เฉยๆก็จะกลายเป็นเท่าไหร่วะ อันนี้เป็น 10,000อยู่แล้ว 70,000 van
อืม
<laughs>
นิดเดียว
เตะยกเตะครับ 70,000 van เองนะครับนะ อันนี้ 26,000ครับตี van ถ้าเกิดเช็คได้ stand กลับมาครับบวก 5,000 ให้ข้างนี้ก็ได้กันตีไม่เข้านะครับนะสมมุติได้ stand 2ใบโอ้แรงเท่าเดิมเลยนะครับและสุดท้ายอันนี้อาจจะตีนะครับสมมุติอันนี้ได้ trig ไปเนาะ1 trig ใน 21,000 counter blast 1นะครับเตะตัวสำคัญเขาอีกตัวหนึ่ง unit เนี้ย
อ่าฮะ อ๋อ ตัวนี้นี่ตอนที่เตะเห็นบวกหนึ่งไหมไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เห็น ถ้าหมายถึงว่าตอน boost อย่างเงี้ยเตะเห็นจะกลายเป็นจาก
อ่าฮะ
21,000 กลายเป็น 24,000 แต่มันไม่ได้คาบเส้นไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะครับ
อืม อ่าฮะ
อ่ะอันนี้ก็บวกอีก 5,000 กลายเป็น 39,000 ตีครั้งครับ 39,000 van สมมติได้ stand โอ้แรงนะครับ
ตัวเริ่มเลยนะ
ใช่นะครับตัวเริ่มตีนี่
ไม่น่าเชื่อ
39,000 เลยนะครับนะโอเคก็จะเป็นอย่างนี้ในช่วงต้นเกมนะครับก็จะเห็นว่าเราจะกิน
อือฮึ
blast ให้น้อยที่สุดเพราะ deck มันตัวหงาย dam หงายลำบากครับ นะเอาตรงๆเลยเรียกภาษาบ้านๆเลยหงายลำบากนะครับ
ใช้ยากใช้ยาก
แล้วก็ทีนี้อาจจะเนี่ยตายอาจจะอะไรก็แล้วแต่นะครับหายไปโดนสาปส่งนะครับนะจากแคนอื่นนะครับผมนะ
อาจจะมีความเจ็บแค้น
ใช่อ่ะทีนี้นะครับเราก็ ดูว่าใน turn ต่อไปเราจะเล่นยังไงถ้าเกิดแบบว่า
อืม
dam เรายังไม่มีเราทำการเลี้ยง dam ไว้เพื่อแบบ dam มันคว่ำหมดอ่ะมันบอกไว้มันหงายยากถ้าสมมติ dam เรายังไม่มีเพื่อแบบในการเล่นอย่างเงี้ยนะครับเรามีอยากยังไม่อยากเล่น Ragnarok คือกดเขาไปรู้ว่า turn ที่แล้วเขามือเขาเช็คได้ PG อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ
อือฮึ
จริงๆ Ragnarok มันเป็น skill แบบว่าที่มันก็เหมือนของเก่าแหละ
ขอพีจีอ่ะ
กดไป แต่ว่าทีนี้ถ้าเราไม่มีเราเอานี่ครับอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวแนะนำเหมือนกันนะครับFate Raider นะครับผมนะ Fate Raider สามารถ stride ลงมาได้ครับ Fate Raider stride ลงมาปุ๊บนะครับเราก็อาจจะใช้ skill Chronojet ก่อน counter blast หนึ่งเตะไปทั้งหนึ่งตัว
อืม
มันก็จะบวก 5,000 ไปแล้วนะครับ
อืม
พอบวก 5,000 เสร็จปุ๊บนะครับนะถ้าเรามี stand trigger นะครับผมนะ อาจจะวางไว้ปุ๊บหลัง van สักตัวหนึ่งก่อนก็ได้นะแล้วก็ เป็นตัวนี้กัน ไมเดนตัวนี้นะครับ call ไว้อย่างนี้ก่อน
อืม
นะครับอ่ะทีนี้อันนี้จะบวกหมื่นไปแล้ว
อือฮึ
ง่ายๆ อันนี้จะตี20,000แล้วนะครับ
อืม
พอตี20,000เสร็จปุ๊บนะครับ เราอาจจะใช้ skill Fate Raider ครับเก็บเกียร์วูฟไปเลยครับ
อืม
ใต้กองเสร็จปุ๊บน้องๆไปเรียกตัวนี้ออกมา บัง ใช้ skill ครับผม counter blast 1 soul blast 1นะครับ อันนี้ turn นี้มันจะกิน dam 2 dam ได้ประมาณ dam 3นะแต่คืออันเนี้ยคือมันจะเป็นช็อตที่กดดันให้เขาหายด้วยเพราะแร็กได้คอกจริงๆมันเอามากดดันค่อนข้างยาก
อ่าฮะ
มันถ้าตัวนี้มันไม่ขึ้นมือมามันก็กดดันลำบากนะครับกดอ่ะพอเตะอย่างนี้เสร็จปุ๊บนะครับ เอาใช้ skill นี้เสร็จอ่ะต้อง soul blast หนึ่งก่อนลืมไป
อืม
ปุ๊บ พอใช้ skill เสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะเตะอีกหนึ่งก็เท่ากับว่าอยู่นี้จะบวกไป5,000นะครับ และ unit เนี้ยมันก็จะเห็นว่าเฮ้ย มีคนถูกเตะแล้ว
อืม
เอากลับใต้ deck ครับ
โยนพลังอีก
ไอเอากลับ deck แล้วก็สับ deck โยนพลังอาจจะไปโยนให้ไมเดนตัวนี้
ข้างนี้ ขอแรงๆสักข้างหนึ่ง
ไมเดนตัวนี้ก็บวกอีก10,000นะครับ
อ่า
ข้างนี้บวก20,000นะครับณตอนนี้5,000 5,000 10,000และเมเดนตัวนี้เมื่อเห็นเตะครับ สามารถ counter blast หนึ่งได้ศูนย์ห้ามการ์ดอ่ะ
โปรเทค ครับ
อันนี้แล้วแต่คนบางคนอาจจะไม่ใช้หรือว่าไงก็ตาม จริงๆไอ้ข้างเมเดนเนี่ยสามารถใส่เป็น2ตัวนี้ได้ หงาย dam ก็ได้
อืม
กะเอา dam คืนหรือใช้เมเดนก็ได้เพื่อการปิดนะครับเพราะมันเป็นเกรด สุมันศูนย์ห้ามการ์ดเฉยๆโอเคนะครับนะก็เป็นใครก็ได้นะสำหรับ2ตัวนี้นะครับนะเราวิธีการโจมตีก็เอาข้างนี้ตีก่อน11,000 van มันอาจจะเบาไม่เป็นไรอ่ะ van อาจจะโจมตีครับ อันนี้ก็เป็น 26,000เนาะอ่ะไม่ใช่ดิมันต้องมากกว่า26,000สิเพราะว่า
อ่าฮะ
skill Fate Raider text ล่างมันบอกว่ามันจะเลือก unit ของที่หงายหน้าใน G Zone
ต่ำๆก็26,000นะ
ไม่ต้องเลือก3,000ในตัวหนึ่งหงายหน้าใน G Zone ก็เท่ากับว่ามันสามารถเลือกตัวนี้ตัวหนึ่งบวก3,000ด้วย
อ๋อ อืม
นะครับมันบอกเลือกบวก3,000ตาม unit ที่หงายหน้าใน G Zone ก็เท่ากับว่าเนี่ยมันจะข้ามเส้น
อืม
จะข้ามเส้นขึ้นมาพอดีนะครับอ่ะสมมุติตีนะครับเกิดได้ stand ก็ stand กลับมาตี แต่ถ้าไม่ได้ stand อ่ะเป็นสมมติเป็นม้าแล้วกัน น่าจะได้ใช้มากกว่าตัวนั้นแต่มันจะไม่ค่อยกิน
อืม
dam อ่ะโอเค อันนี้ก็จะบวกไปหมื่น อันนี้ก็บวกไปหมื่นเป็น20,000บวกอีก3,000อันนี้15,000ก่อนบวกเป็น35,000บวกอีก3,000 38,000ถ้าได้ trig ก็เป็น43,000 48,000แล้วแต่ไป
เท่าไหร่ก็ว่าไป
แต่ตีฮิตได้หงาย dam ครับ แค่นั้นเองนะครับอันช็อตเนี้ยมันจะง่ายตรงนี้แหละนะครับนะ และในช่วงปลายเกมจริง ๆนะครับ ถ้า เราอยากให้มันจบนะครับนะ มันก็มีวิธีจบของมันนะ จบแปลกๆด้วย นะครับนะโอเคถ้าในปลายเกมจริงๆเราอยากให้มันจบครับแนะนำให้มีการวางสนุกนิดนึงก็ได้ก่อน stride ครั้งสุดท้ายนี้ขออนุญาตวางสนุกนิดนึงนะครับแต่นี้คือต้องวางไว้ก่อน turn หนึ่งเลยนะครับวางไว้อย่างนี้ก็ได้ครับแล้วก็ใน turn สุดท้ายถ้าเรารู้ว่าเขามี PG เขาไม่มี PG บนมือแล้วอย่างเงี้ยเขามีแต่การ์ดเกรดศูนย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ
อือหือ
เราก็สามารถแป๊บนึงนะครับเราสามารถเอาใครดีเอาตัวนี้แล้วกันแล็กนะคอก stride มา
อือหือ
counter blast 1ครับผม
อืม
พอ counter blast 1ปุ๊บมันจะมีเตะตัวหนึ่ง
อ่ะฮะ
นี่บวก 5,000ไอ้นี่เห็นไอ้นี่เห็นไอ้นี่อาจจะชี้ไปที่
เออ
van ก็ได้10,000 van กลับเข้ากองสับอีกตัวหนึ่ง นะครับเพื่อความหนักหน่วง
อืม
นะครับอาจจะชี้ไปที่ ข้างนี้ก็ได้อันนี้ไม่ได้ละข้างนี้เบาไป
ซีแวนเนี่ย
นะครับอาจจะชี้ van ไปเลย van ตอนนี้ตีทั้งหมดไป 46,000 แล้วนะครับแล้วก็สับ
ครับ
deck สับ deck stand กลับเข้าไปในกองอะไรก็ว่าไปนะครับก็ถือว่าแรงเนาะ
ครับ
แล้วก็ อาจจะมีตัวลงมาช่วยตัวนี้ boost หรือว่าไม่ต้องก็ได้นะครับเพราะว่าการ stand อันนี้ก็จะเห็นคือเป็น20,000แล้ว นะครับ20,000อาจจะยังไม่คาบเส้นเอามันนะครับนะไม่เอาเผือกด้วยนะครับนะเข้า soul ไปครับบวก ให้ข้างนี้อีก 3,000 ให้มันขึ้นเป็น 23,000 นะครับ
อ่าฮะ
และอันนี้ช่างมันครับวางอย่างนี้ก็ได้กะเอาแรงอย่างเดียวครับนะโอเคหมื่นอันนี้ 13,000 van นะครับพอ van เราตีตอนนี้ 46,000 แล้วนะครับจากการบวกไป2ครั้งนะครับผมเสียบ soul ไป 51,000 van ครับ2คีศูนย์ข้ามกาฝั่งตรงข้ามไม่มี PG นี่ขี้ลาดแน่นอนครับกาดลำบากนะครับนะ
จะเอาตาย
ใช่แล้วก็สุดท้ายก็อันเนี้ย 23,000 28,000 33,000 แล้วก็ตามตีฮิตได้หงาย dam นะครับนะ
อืม
ก็ช็อตเป็นประมาณอย่างนี้ครับสำหรับ deck ไอโคโนเจ็ตสายในรอบนี้นะครับจะเห็นได้ว่ามันจะเน้นการตีกดดันตีไปเรื่อยๆซะมากกว่าเมื่อก่อนนะครับเพราะว่ามันจะมีตัวปั๊มพลัง rear guard เยอะเอาง่ายๆก๊อป skill คางเงโร่มาทั้งดุนเลยนะครับนะแค่เปลี่ยนจาก retire เป็น เตะแค่นั้นเองแต่ว่าการเตะของ
อ่าฮะ
Gear Chronicle มันดีคือมันเตะแล้วมันก็มีตัวใหม่ออกมาให้เตะได้เรื่อยๆมันเลยบวกพลังกันยิงบวกพลังได้มาก
มันเป็นการเปลี่ยน
ใช่ มันบวกพลังได้มากคางเงโร่นะเพราะคางเงโร่มันเผาทิ้งมันเผาได้ไม่เกิน5ตัวหรอก
อ่าฮะ อืม
แต่เนี่ยมันเตะขึ้น turn ละ 7-8 ตัวได้แต่กิน dam ไปนิดนึงแล้วตัวหงาย dam มันค่อนข้างหงายยากนะครับ
อ่าฮะ
โอเคก็ขอบคุณมากกันที่ติดตามในวันนี้ถ้าชอบกดไลค์ติดตามกด Subscribe นะจ๊ะแล้วฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand TRAP Channel จะมีคลิป deck profile ดีๆอย่างนี้ให้ดูอีกแน่นอนนะครับนะสำหรับน้องที่ถามหาเกียร์สาย อะไรนะสาย Legion นะครับนะรอก่อนนะครับอาแปะไม่ว่างจัดนะครับนะก็
เล็กซี่ ขอไปศึกษาก่อน
ขอไปศึกษาก่อนนะครับนะก็ขอบคุณมากแล้วกันที่ติดตามนะครับนะสุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน CJR ให้กับบาซ่าชั้น 5 ผู้สนับสนุนเพจเราช่องบรรทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปพวกเราสวัสดีครับ